สเตียนขึ้นไลฟ์กับอาจารย์เบียร์เอาอีกแล้วค่ะ เคสนี้เนี่ยพูดตรงนะ แก่ดักดานยังใช้ไม่ได้ ไร้สมองด้วย คนไร้สมองสิ่งแรกจะเกิดขึ้นคืออะไรบ้างไม่ฟัง เพราะมันฟังไม่ได้ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาเพราะอะไรบ้างสมองไม่มี พอสมองไม่มีมันจะฟังอะไรไม่ได้ เดี๋ยวครูพาทุกคนอะไปดูไลฟ์นี้นะคะครูเห็นตอนกลางวันแล้วเถียงกันไปเถียงกันมาครูก็สไลด์ทิ้ง และเชื่อว่า FC อาจารย์เบียร์ต้องเอาคลิปมาลงแน่ๆ และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ เราไปชมคลิปนี้แล้วเดี๋ยวมาวิพากษ์วิจารณ์ร่วมกันค่ะ
มีสติสัมปชัญญะในการคุยกับอาจารย์เลย เราต้องหยุดฟังบ้าง
อาจารย์คะอาจารย์ต้องฟัง
เราเล่นไม่หยุดฟังเลยอาจารย์เนี่ยปล่อยให้เราพูด เราก็ต้องฟังเราอะพูดมาตลอดไม่หยุดฟังอาจารย์เลย
อาจารย์ต้องฟังเพราะว่า
เรากำลังจะบอกอาจารย์ถามอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยมีเกียรติการอัศจรรย์อะไรกับพระเจ้า
อันนี้เป็นลูกของ พระเจ้าสำแดงพระเจ้าสำแดงอาจารย์ต้องเข้าใจนะอาจารย์ต้องบอกว่าพระเจ้าสำแดง
เราจะให้อาจารย์เข้าใจเราคนเดียวแล้วเราไม่คิดจะเข้าใจอาจารย์บ้างเลยเหรอ
ไปถึง
เราอย่าพูดแทรกอาจารย์อย่างเดียวสิเอาเวลาที่เราถามอาจารย์เราถามอาจารย์ไม่ใช่เหรอว่าการอัศจรรย์ของพระเจ้าแสดงอะไรอาจารย์กำลังจะเล่าให้ฟังแต่เราเล่นไม่ฟังอะไรเลยแล้วอาจารย์จะเล่ายังไงอ่ะ
อาจารย์ต้องมีการสำแดงจากพระเจ้า
นี่ไงกำลังจะแสดงให้ฟังทำไมไม่ฟังล่ะ
อาจารย์ต้องมีการสำแดงจากพระเจ้าถ้าอาจารย์ไม่มีการสำแดงจากพระเจ้าพระเจ้าก็จะ
ก็นี่ไงกำลังจะสำแดงให้ฟังนี่ไงแล้วทำไมไม่ฟังประเด็นคือเราพูดอย่างเดียวแต่เราไม่คิดจะฟังเลย
อาจารย์จะไม่ต้องไม่รับบัพติศมาทำไมอาจารย์
มันไม่เกี่ยวกับบัพติศมาหรือไม่บัพติศมาอาจจะกระโดดคลองหลังบ้านก็บัพติศมาได้
รับบัพติศมาต้องอาจารย์ต้องเชื่อบ้างแหละพระเจ้าต้องสำแดงกับอาจารย์เพราะไม่มีใครมาบังคับอาจารย์
เชื่อเราหยุดฟังก่อนเราเล่นไม่หยุดฟังเลยถ้าเราไม่หยุดฟังเลยเราจะฟังรู้เรื่องได้ยังไงมันไม่เกี่ยวกับใครบังคับหรือไม่บังคับแต่มันเกี่ยวกับเราไม่ฟัง ปัญหาคือเราไม่หยุดฟังคนอื่นเลยเราพูดอยู่คนเดียว เข้าใจหรือยังอาจารย์กำลังจะเล่าการสำแดงของพระเจ้าในครั้งแรกที่ตัดสินใจให้อาจารย์เชื่อเพราะอะไร
ดูจบสิ่งแรกนะป้านั่นแหละ ดิฉันเนี่ยจะสำแดงให้ป้าดูสำแดงเนี่ยสิ่งแรกนะคะ ป้านั่งนับหงอกป้าก่อน ว่าพระเจ้าประทานหงอกบนหัวกี่เส้น ป้าจะได้มีสมองพินิจพิจารณาสิ่งที่คนอื่นเขาพูดบ้าง และเรื่องที่สองอยากรู้ว่าคนในครอบครัว เวลามีปัญหากันในครอบครัว ทุกคนทันพูดไหมหรือป้าพูดอยู่คนเดียว ป้าเคยฟังใครในครอบครัวบ้างไหมคะ เพราะพฤติกรรมที่ไม่ฟังใครเลยเนี่ย มันเลยสอดคล้องมาถึงไลฟ์สดว่าคุณไม่ฟังใครเลยจริงๆ คุณเอาแต่พูดในสิ่งที่ทำให้พี่น้องคริสเตียนเสียหายอีกแล้ว คริสเตียนหลายคนออกมาพูดออกมาโต้กับอาจารย์เบียร์เนี่ย ขอร้องได้ไหมคะ เอาคนที่ทำให้คนชอบคริสเตียนมากขึ้น อยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น และทำให้พระคัมภีร์ไบเบิลน่ะดู มีสง่าราศีมากขึ้นได้ไหม ไม่ใช่ไอ้พวกกะโหลกกะลาเนี่ยมาพูด ครูจะบอกว่าพี่น้องคริสเตียนหลายคนนะ ไม่ได้รู้ความหมายแท้จริงเลย แต่เอามาชวนคนเข้าคิดแบบมั่วๆซั่วๆแล้วก็ขึ้นมาดีเบตแบบโง่ๆแบบนี้เยอะมาก ถามหน่อย คนที่ไม่ฟังคนอื่น สิ่งแรกมารยาททางสังคมคุณยังไม่มีเลย คุณพยายามพูดพระเจ้าสำแดงพระเจ้าต้องฟังเดี๋ยวจะตกนรกบึงไฟตัวมึงตกนรกอยู่ตอนนี้ชีวิตมึงมีใครฟังบ้าง ป้ามีใครฟังป้าบ้าง ลูกๆหลานๆในครอบครัวเนี่ยเขารับในสิ่งที่ป้าเป็นได้ป่ะพินิจพิจารณาตัวเองก่อนแล้วค่อยไปชวนคนอื่นมารู้จักกับพระเจ้า พินิจพิจารณาตัวเองก่อนว่า ควรให้ผู้อื่นเคารพนับถือและเชื่อในสิ่งที่คุณพูดหรือยังถ้าคุณยังไม่สามารถประกาศเรื่องพระเจ้าด้วยกิริยาบถ ของตัวเองให้คนอื่นรู้สึกนับถือได้ คำพูดที่ไปประกาศเรื่องของพระเจ้านั้น จะกลายเป็นคนดูหมิ่นพระเจ้าแทน พระเจ้าไม่ใช้คนแบบนี้หรอกค่ะ พระเจ้าใช้คนมีปัญญา คนที่มีปัญญาและคำฟังคำอุปมาอุปไมยผ่านนั่นน่ะคือคนที่สามารถประกาศข่าวสรรเสริญของพระเจ้าได้จริง อันเนี้ยดิฉันไม่ต้องเป็นต้องไปบอกให้พระเจ้าสำแดงหรอก ดิฉันใช้ปัญญาในการสำแดง ดิฉันใช้การอ่านหนังสือ พินิจพิจารณาทุกถ้อยคำในพระคัมภีร์ไบเบิลและก็พูด ป้าน่ะก่อนจะไปบอกใครอ่ะว่าตัวเองเป็นลูกพระเจ้า ว่าตัวเองเป็นคริสเตียนปฏิสมา กลับไปอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลดีๆก่อน แล้วพินิจพิจารณาตัวเองสิว่า ลูกหลานในบ้านเนี่ย มีใครเขาฟัง มีใครเขานับถือ มีใครเขาชื่นชมหรือไม่ แค่มารยาทขั้นตอนแรกเนี่ยนะ คุณยังไม่มีเลยมารยาทของผู้ฟังที่ดีอะค่ะ ป้าไปฝึกเรื่องนี้ก่อน แล้วค่อยไปประกาศ ข่าวสรรเสริญพระเจ้านะคะ พี่น้องคริสเตียนหลาย ๆ คนนะ อย่าเอาความคิดตัวเองไปประกาศ แต่จงเอาผลลัพธ์ในชีวิตไปประกาศ เก็ตนะ อ่านหนังสือเยอะๆ อ่านหนังสือเยอะๆ จะได้เลิกโง่กันนะคะ พระเจ้าไม่ใช้คนโง่ประกาศหรอก